สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้ช่อง longdoo ของเรานะครับ ก็ จะมาแกะ ซองนะครับ แผ่น เอ็ม พี สาม นะครับ รวมฮิตนะครับจาก ค่ายแกรมมี่นะครับ ซึ่งชื่อชุดว่าเพลงฮิตประเทศไทยนะครับ ซึ่งเป็น เอ็ม พี สาม นะครับที่ เก่าแล้วนะครับ แล้วก็นำมา ขายลดราคานะครับ อยู่ ทาง Shopee นะครับ ซึ่งได้ซื้อมาในราคา เจ็ดสิบเก้า บาทนะครับ แล้วก็เป็น เวลาหลายปีแล้วนะครับที่ ไม่มีการใช้แผ่น ซีดี กันนะครับ นี่ก็เป็นแผ่นแรกนะครับที่ ซื้อมานะครับก็เป็นแผ่นใหม่ทีเดียวนะครับ ตรงแผ่นก็สกรีนภาพ ศิลปินชัดเจนดีนะครับ ซึ่งก็เป็นของแท้จากค่ายนะครับ มีปกสวยนะครับ ก็ซื้อมาไว้ สะสมแล้วก็ฟังเล่นๆนะครับ เพราะว่าในยุคปัจจุบันนี้ แผ่น ซีดี เอ็ม พี สาม นะครับ จะหายากนะครับ ด้านหลังก็จะมีรายชื่อนะครับ เป็น ชื่อเพลงนะครับ หกสิบ เพลงนะครับ ซึ่งเป็นราคาที่ ไม่แพงนะครับ จับต้องได้นะครับ ซื้อไว้เพื่อสะสมนะครับ หรือจะ ใช้ฟังนะครับใน รถยนต์รุ่นเก่าๆก็ได้นะครับ ก็ลองแวะไปหาซื้อมาดูได้นะครับ หรือนำมาสะสมได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ มีเพียงเท่านี้นะครับ ซึ่งทางช่อง longdoo ของเรานะครับ ก็ จะ นำคลิปนะครับ เรื่องราวต่างๆ แล้วก็สินค้าที่ ใช้นะครับ มารีวิวกันเรื่อยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ พบกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ